สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา เวลา 16:32 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องวปร พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ในการสถาปนาสมเด็จพระราชินี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศสถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินี
ละอองธุลีพระบาท ประกาศ สถาปนาสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาถูกต้องตามกฎหมาย และราชประเพณีโดยสมบูรณ์ทุกประการแล้ว จึงมีพระราชโองการให้สถาปนา พลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา พระอัครมเหสีเป็น สมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เป็นปีที่ 4 ในรัชกาลปัจจุบัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
จากนั้นพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมและทรงเจิมสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 1 และพระราชโองการสถาปนาแก่สมเด็จพระราชินีสุธิดา จากนั้นผู้อำนวยการเขตดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดจดทะเบียนราชาภิเษกสมรส ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดทะเบียนราชาภิเษกสมรส ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงลงพระนามาภิไธยในฐานะทรงเป็นสักขีพยานและพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีลงนามในสมุดจดทะเบียนราชาภิเษกสมรสในฐานะสักขีพยาน ต่อจากนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทะเบียนราชาภิเษกสมรสแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 7:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1-5 รวม 1,152 นาย ในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจก่อนจะเริ่มปีการศึกษาใหม่ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงเป็นอาจารย์พิเศษกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา ในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2562 จะทรงสอนนักเรียนในร้อยสัปดาห์ละ 2 วันในวิชาประวัติศาสตร์อาณานิคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เวลา 18:40 น.เสด็จลงพร้อมด้วยคุณสิริกิติยาเจนเซ่นณลานตำหนักหอวังสะปทุมทรงเป็นประธานในงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี 2562 ซึ่งมูลนิธิสิรินธรจัดขึ้นเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิ สำหรับสนับสนุนด้านการศึกษาเล่าเรียนและสุขอนามัยของสามเณร รวมทั้งให้บริการรักษาพยาบาลในระดับต้นแก่ประชาชนในพื้นที่ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงต่างๆเช่นการแสดงถวายพระพรศาสนูปถัมภิกาสิรินธราศิรวาท การแสดงละครพันทางเรื่องพระลอตอนเสียงน้ำตามไก่ลงสวน และเข้าห้องขับร้องและบรรเลงโดยวงดนตรีบ้านปลายเนิน ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินอาวุโสของกรมศิลปากร และคณาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ รวมถึงการบรรเลงดนตรีและการแสดงพระราชทานเรื่อง เพลงรูปสลักหินวีรบุรุษโบราณ บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยวงสายใยจามจุรี ร่วมกับวงดนตรีสากล สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และวงดนตรีจีนของกรมศิลปากร มูลนิธิสิรินธรจัดตั้งขึ้นเพื่อให้การรักษาพยาบาล การศึกษาอบรมวิชาพยาบาล การส่งเสริมพระพุทธศาสนา การก่อสร้างและบูรณะโรงพยาบาล รวมถึงให้ความร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยสถานพยาบาลของมูลนิธิตั้งอยู่ที่มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันให้บริการตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคแก่พระภิกษุสามเณรและประชาชน ปีละกว่า 1,000 คน องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปประชุมและติดตามสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีณ ที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และร่วมกับ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 689 ถุง ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัย พร้อมเยี่ยมผู้ประสบวาตภัยที่บ้านเพื่อพูดคุยให้กำลังใจ จังหวัดสระบุรีได้รับผลกระทบจากการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมทำให้เกิดฝนตกลมกระโชกแรงเมื่อวันที่ 26 เมษายนทำให้บ้านเรือนถูกต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าหักโค่นพื้นที่ต่างๆได้รับผลกระทบรวม 8 อำเภอ 22 ตำบล 55 หมู่บ้าน 700 หลังคาเรือน ซึ่งจังหวัดได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นแล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บที่จังหวัดปัตตานี นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงใส่บ้านเลขที่ 41/3 ตำบลปุโละปุโย อำเภอหนองจิก เมื่อวันที่ 30 เมษายนทำให้นางลัดดาศรีประทุมได้รับบาดเจ็บ ต่อมาเกิดเหตุระเบิดบริเวณใกล้กันทำให้เจ้าหน้าที่ชุดทำลายวัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยได้รับบาดเจ็บ 4 นายได้แก่จ่าสิบเอกธนศักดิ์เงินสมทองจ่าสิบเอกสิทธิพงษ์ชาวเพชรจ่าสิบโทกิตติพงษ์แก้วทองและจ่าสิบตรี ชาญชัยวุฒิชมพู โดยผู้บาดเจ็บทั้งหมดเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลปัตตานี คณะบุคคลและประชาชนจำนวนมากไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตร ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนจำนวนมากไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 อาทิ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี พร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะ บริษัท 13 ถ้ำหลวงจำกัด พร้อมนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่แม่สาย พลโทพิรัตน์บรรจงเขียน เจ้ากรมการทหารสื่อสารพร้อมคณะ และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมการทหารสื่อสาร มูลนิธิสถาบันโรคไต ภูมิราชนครินทร์และมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมกันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตรอาทิ หม่อมราชวงศ์สมลาภกิติยากร สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สวพ FM 91 กองตำรวจสื่อสาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกลุ่มจิตอาสา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา บริษัทเครืออาคเนย์จำกัด และบริษัท Access World Corporation จำกัด สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ชุดเฉลิมพระเกียรติมหากษัตราธิราช บรมขัตติยราชราชาภิเษกวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 23 การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และหลังจบสารคดีแล้วกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมล ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ
การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่มีความสำคัญยิ่งของชาวไทย จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 โดยวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2562 เวลา 10 นาฬิกา เป็นการเชิญพระสุพรรณบัตร ดวงพระบรมราชสมภพ และพระราชลัญจกรประจำรัชกาล จากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในพระบรมมหาราชวัง โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ จากนั้นเวลา 16 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงนมัสการพระรัตนตรัย ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุรยพิมาน และถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ณ หอพระธาตุมณเฑียร ทรงนมัสการพระรัตนตรัย ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เวลาพระฤกษ์ 16:19 น.ถึง 18 นาฬิกา ทรงจุดเทียนชัย ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุรยพิมาน จากนั้นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ประกาศการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระสงฆ์ 45 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระสงฆ์ 30 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ และพระสงฆ์ 5 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เวลาพระฤกษ์ 10:09 น.ถึง 12 นาฬิกา เป็นพิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษก ณ มณฑปพระกระยาสนาน ชาลาพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน จากนั้นทรงรับน้ำอภิเษก ณ พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ทรงรับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ขัตติยราชวราภรณ์และเครื่องขัตติยราชูปโภคตามลำดับ ณ พระที่นั่งภัทรบิฐ จากนั้นพระสงฆ์ดับเทียนชัย ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เวลา 14 นาฬิกาเสด็จออกมหาสมาคม รับการถวายพระพรชัยมงคล ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เวลา 16 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก พระสงฆ์ 80 รูปถวายพระพร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดร ถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ สดับปกรณ์ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เวลา 18 นาฬิกาเจ้าพนักงานเวียนเทียนสมโภชหมู่พระมหามณเฑียร และเฉลิมพระราชมณเฑียร เถลิงพระแท่นราชบัญจถร ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน พระฤกษ์เวลา 13:19 น.ถึง 20:30 น.
หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยการสงพระมุรธาภิเษกทรงรับน้ำอภิเษกทรงรับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ขัตติยราชวราภรณ์ทรงรับพระสุพรรณบัตรจารึกพระปรมาภิไธยดวงพระบรมราชสมภพพระราชลัญจกรประจำรัชกาลนับได้ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีและจะขานพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 จึงมีพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย และสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์ ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เวลา 16:30 น.เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อให้พระสกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดตามโบราณราชประเพณี ริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมารคตั้งขบวนบริเวณเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับพระราชยานพุทธตาลทองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยาตราริ้วขบวนออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลานถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางเลี้ยวซ้ายถนนตะนาวเลี้ยวขวาถนน13ห้างและถนนพระสุเมรุเข้าสู่วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงนมัสการพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถและถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมารคยาตราจากวัดบวรนิเวศวิหารไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามตามเส้นทางถนนพระสุเมรุเลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำเนินกลางเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอัสดางถนนบำรุงเมืองเลี้ยวขวาเข้าถนนเฟื่องนครเข้าสู่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนมัสการพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ และถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ยาตราจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ตามเส้นทางถนนเจริญกรุง และเทียบพระราชยานพุทธตาลทองที่เกยหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จากนั้นทรงนมัสการพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ และถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับพระราชยานพุทธตาลทอง ด้วยริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ไปตามถนนท้ายวัง เลี้ยวขวาเข้าถนนมหาราช ถนนหน้าพระลาน เลี้ยวขวาเข้าพระบรมมหาราชวัง ทางประตูวิเศษชัยศรี วันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เวลา 17:30 น.เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พสกนิกรจากทั่วทุกสารทิศได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด แสดงให้เห็นถึงพระเมตตาที่หลั่งรินมาเหมือนสายฝนชโลมหัวใจของปวงพสกนิกรให้ชุ่มฉ่ำทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย